สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ การคืน อินเทอร์เน็ต True นะครับ นี่ครับ อินเทอร์เน็ตบ้านของ True นะครับ ว่า คืนเนี่ยวันนี้เราจะโดนปรับหรือเปล่านะครับ ก็มีการเตรียมของไปคืนดังนี้นะครับ มีเราเตอร์เนาะ มีนะครับ เขาเรียกอะไร อันนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับเนี่ย กล่อง True Vision นะฮะอันนี้นะฮะ ปลั๊กกล่อง True ครับ ปลั๊กเราเตอร์แล้วก็รีโมทนะครับ เอามีมาคืนทางศูนย์ True เท่านี้นะครับ มาดูว่าวันนี้ผมจะโดนปรับหรือเปล่านะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมก็เอา อุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับเน็ตบ้านนะครับ เอาไปคืน True ศูนย์ True ที่ตราดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่โดนปรับเลยสักบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรามาทวนกันนะครับว่าถ้าเราจะคืนอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ ต้องมีอะไรไปให้เขาบ้านนะครับหนึ่งเลยครับสำคัญมากครับคือเราเตอร์ Wi-Fi นะครับกับกล่องนะครับกล่อง True Vision นะครับพร้อมอะแดปเตอร์เสียบไฟนะครับ เราจะไม่โดนปรับอย่างแน่นอนครับ ถ้าเราคืนเขาครบนะครับทั้ง2อย่างนะครับ ก็ต้องขอบคุณศูนย์บริการ True นะครับเขาก็จะมีการถามเราบ้างนะครับว่าเราทำไมถึงคืนนะครับ ก็เราก็บอกเหตุผลเขาไปนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ ก็คือกำลังจะย้ายบ้านเนาะก็เลยขอคืนไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใช้อีกนะครับสำหรับศูนย์ True ตราดอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ใกล้ๆคิวรถแหลมงอบนะครับ ก็ไปใช้บริการกันได้ครับสำหรับวันนี้นะครับเยี่ยมยอดมากๆครับ ไม่โดนปรับเลยสักบาทนะครับ ไว้ว่างๆก็จะกลับมาใช้อีกครับ อินเทอร์เน็ต True